สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะชวนมาทำเมนู Summer Fresh Smoothie เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพต้อนรับหน้าร้อนกันค่ะ เมนูนี้มีวิตามินแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระสูงมากเลยนะคะ ดื่มแล้วได้ประโยชน์กับร่างกาย แล้วก็ช่วยให้สดชื่นด้วยค่ะ เริ่มแรกเรามาทำเยลลี่น้ำขิงกันก่อนนะคะ โบจะใช้น้ำขิงมัมมี่ลิเชียสจูสรสธรรมชาติ ที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งเพียงเล็กน้อยนะคะ 1 ขวด ซึ่งเขาก็ทำมาจากขิงธรรมชาติเพียวๆ 100% เลยนะคะ ที่สำคัญไม่มีน้ำตาลเลยค่ะ ตามด้วยผงวุ้น 1 ช้อนชา แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะพักไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มตัวค่ะ แล้วเราก็นำหม้อขึ้นตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ คนจนผงวุ้นละลายหมดนะคะ เราก็สังเกตดูว่าไม่มีวุ้นเป็นเม็ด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 อยู่แล้วนะคะ ก็แสดงว่าละลายหมดแล้วค่ะ เทส่วนผสมใส่พิมพ์ค่ะ แล้วเราก็พักไว้ให้เย็นแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเอาไปแช่ในตู้เย็นประมาณ 2 ชั่วโมงให้วุ้นเซ็ตตัวค่ะ พอวุ้นเซ็ตตัวแล้วเราก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เสร็จแล้วเรามาปั่นสมูทตี้กันนะคะ เริ่มจากสตรอเบอรี่สดนะคะ 250 กรัม เอาไปแช่เย็นจัดๆ หรือว่าแช่ฟรีซไว้ก่อนเอามาปั่นนะคะ เชอร์รี่ 1/4 ถ้วยค่ะ โบเอาไปแช่ฟรีซไว้เหมือนกันนะคะ น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ โยเกิร์ตครึ่งถ้วยตวง แล้วก็น้ำขิงมัมมี่ลิเชียสจูสรสธรรมชาติ 100 ml ค่ะ ใครที่กลัวว่าน้ำขิงจะทานยากไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามัมมี่ลิเชียสจูสรสนี้มีส่วนผสมของน้ำผึ้งธรรมชาติ รสชาติไม่หวานจัดค่ะ ดื่มง่ายมากค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดค่ะ ด้านล่างของแก้วนะคะ เราใส่วุ้นขิงลงไป แล้วก็ตามด้วยสมูทตี้ที่ปั่นไว้ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สมูทตี้สูตรนี้นะคะ รสชาติเปรี้ยวหวานเข้มข้น ดื่มแล้วสดชื่นค่ะ แถมยังดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ